อืมถูกไปก้าวกันนิดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โกมิตรกันนึกถึงร้านนี้ร้านที่ขายดีครับไม่ว่าเศรษฐกิจแบบไหนก็ร้าน ตรงนี้ก็ยังขายดีได้ ราดหน้าราโด้เส้นใหญ่แล้วก็เส้นหมี่วุ้นครับผมมีเรื่องอร่อย
ชิมหมูก่อน
อืม
ได้สามโมง
เดี๋ยวแล้วหน้าหนึ่ง หกสามสองค่ะ เก้าสิบ แบ่งมีเรือให้หน่อยดิปุ้ม เจ๊สแกน
ครับโอเคครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ วัง คลิปจริงจะออกครับผม
ครับ
ตอนนี้ก็ตัดคลิปให้น้องกันกับน้องกายตัดคลิปอ่าของ กวนกันเล่าคาเฟ่ครับวันก่อนไปที่กวนกันเล่าคาเฟ่วันนั้นก็ไปกับ อ่าพีวิทย์ไทยรัฐทีวีทีวีสาขาตะโดกับแล้วก็ไปบ้านดันอ่าก็เดี๋ยวกวนกันเล่าเดี๋ยวเที่ยวน้ำมอมกับท่านผู้ชม
ครับ
ก็ก่อนที่ชมคลิปนู้นก็พอดีวันนี้โกมิตกันนึกถึงร้านนั้นนี้ร้านที่ขายดีครับ
ครับครับ
อ่าไม่ว่าเศรษฐกิจแบบไหนก็ร้าน ตรงนี้ก็ยังขายดีเลยก็เรียกว่าร้านราดหน้าราโด้
ดานาลาดู
อ่าเดี๋ยวก็โกมิตก็ขึ้นเบอร์โทรไว้ให้
ครับ
ครับก็สามารถสั่งทางไลน์แมนได้ครับผม
ได้แม่น
อ่า
ได้พี่แกล็บได้พี่พูดบนหน้าก็ได้
อ๋อได้นะครับก็สามารถตั้งได้ตัวตั้งได้ครับเดี๋ยวก็ขึ้นเบอร์โทรให้สำหรับชาววัดใหญ่หรือไปเกแต่สำหรับอ่า
ครับผม ครับ
ท่านผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดอ่ามานี้ก็สามารถเวะได้ครับไปตู้ตามเดินทางเองอยู่ตรงไหนครับผมครับโอเคครับท่านผู้ชมอ่าไม่รู้ว่ามีเพชรไหมไม่เบื่อ
โอเค
ผมไม่กินประจำร้านนี้ ก็ ก็อยากหมึกน้ำ น้ำก้นใจจริงวะ
ทำกันจะยิง
อ่า ก็ มีเครื่องเคียงเรียบร้อยครับ
ครับ
ราดหน้าราโด้ครับ ไม่ได้ชิมกันหลายวันแล้วเดี๋ยวโกมิตก็เนี่ยชิมน้ำก่อนนะผม
ครับ
สัมผัสน้ำก่อนแต่กินในร้อยก็ต้องกินที่ร้านครับ
ครับ
ช่วงนี้ก็นั่งที่ร้านได้จ้ะ
อืม ครับ
อืม พอดีคือมี
น้ำลายแตก
ความ มันหอมอ่าเค็มปลายๆครับ
ครับ
ร้อยร้อยโอเครสชาติได้ครับ
อืม
เหมือนเดิม เดี๋ยวถ้ากินในร้อยครับของเราต้องกินที่ร้าน
ครับ อืม
เดี๋ยวแต่ว่า สั่งไปกินกันได้ครับวันก่อนไปเทศ อ่าก็เป็นจบนว่าผัดซีอิ๊วก็จบผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่แล้วก็เส้นหมี่วุ้นครับผมมีเรื่องอร่อย ครับแต่ว่าวันนี้ ต้องการกินราดหน้าราโด้ครับผม
ชิมหมูก่อน
อืม
อืม
หมูก็ยังคงมีความนุ่ม
หมูนุ่ม
เหมือนเดิมเลย หมูยังยังนุ่มโอเคครับได้อยู่ ถือว่าได้ รสชาติยังโอเคเลยครับผม ครับได้ อืม
อืม
ก็มี หลายร้าน ที่มีชื่อเสียงอยู่ในนี้ครับเดี๋ยวร้านนี้ก็โกมิ
ครับ
กินประจำ
ก็มิดเหลือกินแต่หมูเปล่าๆเลย
ครับนะกินประจำ
กินประจำ
ครับ
อืม
แต่มันติดบอกครับ
ครับ
จะกินในร้อยก็ต้องกินที่ร้านที่ร้านร้อยวะ
อืม ครับครับ
คือมันพอดี
ให้ลองลองลองเส้นมั่งดิกู
ครับนี่เต้นนะ ครับ เต้นก็กินกันแบบจัดๆเลยนะ แต่นี่ดาราได้มามากินบ่อย
ครับ อ่ำ โอ้ในเตอร์วันเลยเลยกู ได้กินไหน ลื่นก้อนะมัน
อืม
เดี๋ยวลงไปแล้ว ปรับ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 
ได้ เลย
อืม ได้แรงกู
คำเดียวเองเลย
ได้แรงได้แรง
อืม
เส้นหรือมั้งกู
เส้นนมแล้วก็มีความหอม แล้วก็ สีก็พอดีครับไม่ไม่ดำเกิน
ครับครับ
บางร้านนี่ดำอ่าดำเกินไปมันเละเดี๋ยวมัน
ดำเกินไปบางที กลิ่นกลิ่นก็ไม่ไม่ไม่
อ่ากลิ่นมันจะกลิ่นมันจะออกครับผมอันนี้ก็เรียกซีอิ๊วใส่ซีอิ๊วซีอิ๊วดำหวาน
ครับครับ
พอได้หมักๆกลิ่นมันจะมีอันนี้ก็พอดีคือหอมหอมพอดี
อย่าทำลายแต่กู
ครับหอมพอดีเลยครับ อ่า
ใส่ซีอิ๊วเลยนะกู
อ่าซีอิ๊วดำหวาน
ซีอิ๊วเลยนะ
ดำหวาน
ซีอิ๊วเลย
ดำหวาน อืมเครื่องเดียว
อ่ะ
ลืมปรุง
อ๋อ ยอนี่มีก็ก็นี่คือก็แท้ไม้
กับกับ
อืมได้มาจากร้านเลย
คือมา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 เป็นโคมัน อันนี้ก็ปิกยวกปิกยวกปิกน้ำส้มได้ไหมเนี่ยครับ
ครับ
แล้วก็มีแต่ต้องการแต่น้องน้องนุ่มกินไม่ได้ไม่กินเป็ดก็คือไม่ต้องไร
แต่แต่แต่กูอะ
อ่ากูได้ตะกิด
ธุรกิจนะ
ครับได้ตะกิด
โอเค
ได้ตะกิดได้ตะกิด อืมถูกไปก้าวกันนิด
อืม
กินเกเม็ดจานแล้วเพิ่งปรุง
ไอ้อยากกู
ขนาดไม่ปรุงก็อย่างร้อยครับผมคือไม่ไม่เยอะไว้ครับ
ครับ
ก็ไม่ได้ไม่ได้จ้างโกมิดกดนะแต่ว่าโกมิดจะ
<laughs>
อยากอุดหนุนร้าน ที่ว่า
ร้อยเนี่ยเจ๊
กับอ่าใช่ร้านที่ร้อยๆเนี่ยนี้เราต้องอุดหนุน
รูปเรือร้อยกู
อ่าก็ตกปากโกมิดตกใจครับ
ก้นหมากกัน
อ่า
ทำกันมา
คนมากก็ไม่เจอว่าอีร้อย ตัวร้าน
ครับ
บางร้านก็ ตกปาก
ทุกปาก
อ่าตกปากของคนคนจะไปกินครับ
อืม ไม่เหมือนกันก็แล้วแต่อันนี้แต่ว่าลองเล่มั้ยก็มิด
ไม่เหมือนกัน อ่าแต่นี่โกมิดก็คือตกปากโกมิดร้านนี้ไม่ไม่ไม่ได้ตี
ครับ อืม อ่ำงั้นก็ชอบร้านนี้ร้อย ก็คือ กินได้ กินได้ดีเลย
ครับ
อืม
เดี๋ยวก็เหลือจิ้มปัก
จิ้มปักลองเลยปัก
จิ้มปัก
อ่ะ
อืม
เพื่อมั้ง
ได้อยู่ พักกัน พักกันคือถ้าเปรียบเทียบกับสมัยก่อน
ครับ
อ่า สมัยก่อนกูเหมือนว่ามันนิ่มวะ
อ๋อ
ครับ ก็ไปเบื่อก็ตามภาวะเนี่ยครับ
ครับครับ
ไม่ว่ากันแต่ว่าจัดเราจัดอย่างไร
รสชาติยังดีอยู่
แต่ถ้าว่าเรื่องเรื่องพัก สมัยก่อนเขาจะเขาจะเล้ามันเลย
แล้ว
ครับร้านนี้ครับร้านร้านไอ้ ร้านได้ร้านรุ่นครับคือเขาเขาจะเล้า เอาแต่อ่อนอย่างเดียวครับจะ รสชาติมันจะร้อยมันกรุบกรุบแต่นี่คือพักอาจจะว่า สำหรับโกเมดคือ อาจจะเป็นไม่ได้เหมือนกันว่าโกเมดน่าอายุมากแล้ว
อืมครับครับ
เมื่อวานตอนไปกินคือนุ่มควันดีเลย
ครับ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 นั่นแหละ
อ่าอาจจะเป็นได้อาจจะเป็นได้ครับครับ
<laughs> ครับผม อืมแต่ว่ารสชาติก็
ก็จะจำได้
รสชาติยังเหมือนเดิม
ครับแต่ได้พัก พักกันได้แต่ว่าเรานาน ได้มาเรามันแต่เด็กได้นะดีอย่าง
อืมใช่เพราะว่าน้องกันเคยกินแล้วแต่ก่อน
ครับ ครับคือก็ก็จะเล่าการมันกับนะ
ครับ
การจะเล่าเล่าการการเด็กคนอ่ะเล่าเล่าเล่าถึงถึงซอยรอยรอยถึงมันจะกรุบกรอบ
อ่อนร้อย
มัน เดี๋ยวมันร้อยครับคือจบ กินตั้งเด็กจบตรงนั้นนะครับ
ครับครับ
ถึงพอกินปุ๊บเลยจบรสชาติเราก็ไม่ได้จบกินพักครับ
อืม ครับ อืมกูไม่ชอบกินปักกิ่งอะไรหมูหมูไม่เหลือแต่ว่า
ครับ อืม ก็คือว่าอย่างใดครับ
<laughs> ไม่เร็วเลยทีเดียวอืม
ครับ
แต่หมูนุ่มจริง
ครับ
อันนี้น้องกัน
อ่า
ยอมรับ
ก็ได้อยู่ครับ
ครับครับ
ก็อันนี้น่าจะปั้นกันนึงก็กำมือวิธีการมักเดี๋ยวเดี๋ยวพูด
ครับ
เคยพูดมัน
ครับครับ
ก็ด้านนี้แต่ว่า จมอยู่ครับนะแต่ว่าอยากให้คนไปรีวิวบอกได้ครับ
ครับ ครับ
ก็ เราเดินทางไปตัวประเทศแล้วตอนนี้ถึง อย่างนี้ทำที่หาดใหญ่
ครับครับ
ทำในจังหวัดตรงกลางมั้งเกเกจังหวัดตรงกลางปัตลุงอะไรเกเกครับ
ได้ได้ได้ อืม
อืม
ไอ้ยะ อืม
คำไป ลองเลยครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ลอง อ่าไปกินเลยขึ้นเบอร์ตัวให้เดี๋ยวเรา
ครับ ตึ๊ก
ร้านอยู่ตรงไหนไปตัวหาเอง โอเคครับท่านผู้ชม
ครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามชมสำหรับวันนี้โกมิตและที่มารายการสยามเมืองยิ้มน้องกันน้องไก่ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
สวัสดีครับ ช่วยดังเลย
เทียบ
กลับไป
ครับสวัสดีครับน้องกันน้องไก่
เทียบ
มาคำไปครับผม ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีอ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋ออย่าครับ
สวัสดีครับกู
ครับผมสวัสดีมาก
อันนี้ดัดดัดหน้าครับดัดหน้า
นี่ลองครับผม ได้ได้ใช่ไหม
พี่แก้วที่โก้ได้ชิมไปแล้วเรื่องของกันลองชิมเลย
อ่าลองเลยลองเลยครับ
แต่อันนี้สังเกตได้เลยว่าน้ำมันเนี้ย
ครับผม
น่าดี
น่าดีใช่ไหมครับ
กำลังดีเลย
กำลังดีครับ คือไม่ไม่ไม่ก้อนแล้วก็ไม่ใส่เกิน
อืม โอ้หอมจัง
อืม
มาพวกนี้เลยครับ
มันต้องมันต้องวุ้นหนำกันนะ
เอาน้ำก่อนเลย
อืม
ลองดู
โอ้แสดงว่าน้ำพอดี
น้ำต้องวุดได้อะ
อืมครับผม
น้ำพอได้โอเคครับเอา
ไอ้ยาหมูก็น่ากิน
ครับเอาเลยครับ
หมูหนุ่มหมูหนุ่ม
นุ่มนะครับเราเรียกว่านุ่มมาก นุ่มหอม
ไอ้ยา ร้อย อืม
มันรสชาติ
ไปเลย
อืม ชอบกินปัก
อืม
ชอบกินปักเลย
ร้อยหรือไงครับ
ตามร่องยาง ตามร่องยางเลยครับ
อืม
โอ้ ในเวลาไปล้วงทำงานจับจับ
อืม
ที่เบียร์ทำงานจับนะ
อืม กินจับ
ต้องต้องมันเนี้ยคิด ปุ๊บออกมาแล้ว ยัดเข้าไปเลย
อืม
จริงหมูออกดีแล้วไง
อืม อืม
โอ้ กินมันนั่น อ๋อชนกันนะ
จนจนอ่าบ้านนะ
อืม
โอเคครับลาตามไปชมเลยครับตามไปชม
เอาละ
อืม
เหนื่อยแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ
อ่าตามไปชมหิวแล้วครับผม โอเคครับ ผ่าน ผ่าน
ไป